ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับช่องหมวดฟื้นเดอร์นะครับอ่า ร้านที่กำลังมุงหลังคาอยู่นี้เรามองเห็นนี่ก็จะเป็น อ่าร้านแอดชิดปากแปรนะครับ อ่าเพื่อขายเส้นนะครับขายเส้น ขายเส้นนะครับมุงหลังคาอยู่ก็จะเป็น ลุงพลนะครับ เสื้อ ขาวนะครับแขนสีเขียวกางเกงดำแขบแดง แล้วก็หมวก นะครับด้านหลังเป็นสีน้ำตาลด้านหน้าจะเป็นสีแดงและคือลุงพลนะครับถัดไปก็จะเป็น ชัยชัยนะครับ ชัยชัยชาแนลนะครับตอนนี้กำลังมุงหลังคา อยู่ด้านล่างก็จะเป็น นะครับแอดชิดปากแปรนะครับแล้วก็เมฆสตอรี่นะครับ นะครับ ตอนนี้กำลังมุงหลังคานะครับ นะครับได้สามแผ่นนะตอนนี้สามแผ่น นะครับก็จะมีการลำไปด้วยนะครับการลำไปด้วย นะครับ มุงหลังคาตัวนี้ก็ได้ นะครับ ได้ สองแผ่นนะครับสองแผ่นนะครับ สองแผ่น คนเสื้อขาวๆใส่แว่นก็จะเป็นเอนะครับ เอลูกชายนะครับยาอาชินะครับ
สิบนิ้ววันทาขอขมาต่อหน้า องค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรในวันเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนาวันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร
อันนี้ก็เป็นแผ่นที่สามนะครับแผ่นที่สามอ่านะครับกำลังยกขึ้น ก็เป็น ร้านนะครับอ่าอยู่หันหลัง หันหลังไปทางถนนนะครับหันหลังไปทางถนน นะครับหันหลังไปทางถนน
โอ้ยน้อมือสิบนิ้วลูกนี้น้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณองค์ปู่ปาริจิตฐานขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้งมาคู่คองดอกคำทานเอ๋ย
อ่าแอดชิดก็จะขาย อ่าเป็นประพวกเส้นนะครับเส้น
เจ้าเอ๋ย ปล่อยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนออกใส่ออกลีลาคือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำร้อง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู
ตอน่นี้ก็กำลังมุง
สู้เขาไว้ นั่นบอน
ละลักขังอาคานะครับแผ่นที่
ทานเอ๋ย
แผ่นที่
เจ้าเอ๋ย
สามนะครับแผ่นที่สาม
ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทองสิ่งใดไม่เคยสมปองอย่ามีมนมองทางกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้ายคือแดนสวรรค์ โอ้ ยน้อ
หนูนาได้ทำไหม
ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนาที่มีน้อยลูกหลานปู่สิลำลงขอให้หงหงใจ โลกและภัยอย่ามาต้องมองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทานองค์พระโคดมเจ้า จอมเงา พุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแฮงรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอก คุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกตา เทวดาก็ได้ยองขอทองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋
เจ้าเออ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 
ย เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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 
ไหนพ่อ
อืม
พ่อเก็บให้หยัง
อืม
เก็บให้หยัง
มาเก็บตัวมันอยู่ในหันแต่ก่อน
อ๋อมานั่งเลย
อืม
บ่ได้ไปใส่ไง
แล้วก็เก็บของขึ้นรถแล้วสนอง เสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋า
อันนี้ อันนี้
แล้วดูเฮือนเก่าอ้าวแทงคิววอลิมัด โอ้ถูกต้องเลย
กินเลยทำนี่
อยากที่ได้
พ่อเขารถไป
รถอะไร
บักข้าว
เนี่ย
ข้าวมีบักหลาย
ใช่
ผมอยู่
เอาไว้ในรถนั่นแหละ แผ่นนี้ก็เป็นแผ่นที่สี่นะครับ แผ่นสุดท้าย ไม่ได้มานอน
ฮะ
เคยเห็นหมอมานอนเนี่ย
อืม
<laughs> เดี๋ยวได้ที่ท้ายเอามานอน แผ่นที่สามนะครับพอดีนะครับ คือโอดเอ็ดโอดเอ็ดนั่นนั่นวะ
พ่อได้ทายบ่ล่ะ
อันนี้ถ่ายอยู่
หึ
นะครับอยู่ข้างบนหลังคาก็จะมี นะครับลุงพลแล้วก็ชัยชัยชาแนลนะครับ ด้านล่างก็จะมีชิดปักแปรนะครับเมฆสตอรี่เอ เดี๋ยวก็เดอ เออ
หลับเพราะว่าทอนั้น ย่อมือใส่นอเนื้อเสียน
เออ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 
เฮ้ยมันสองตัวเลย
ลูกขอเรียน
ไปเที่ยวแล้ว
ฮะ
เที่ยวแล้ว
ประทับดงจำปา นี่
หมดแล้ว
ประทับดง
บอก
จำปา
อ่าครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับก็ขอฝากผลิตภัณฑ์นะครับของเครื่องหมายทีพีสกิน ไม่ว่าจะเป็น ที พี Coffee นะครับ ที พี โกโก้ ซีบัคทอนพัดเบต้ากูแคนเจลอาบน้ำเจลล้างหน้า ครีมมาลงผิวหน้าพีทีสกิน เซรั่ม เสื้อ ปาริกิต แขนสั้นคอกลมนะครับ
ใช่เพราะเขาแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐาน
แล้วก็คอปก แขนยาวคอปกแขนสั้น
บ้านเมืองไกล ไปสู่เมืองฉิมพี่สักคนเนานอนยัง
สั่งซื้อสั่งหาได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์
ซอยอยู่สู้ให้
ศูนย์
มาอยู่ยังวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอย
เก้าสอง เจ็ดเก้าสี่
ลูกหลานคอยกะไว้ไว้น้ำพ่อปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นาน องค์ผู้ท่านถึงที่จุดหมายยี่สิบสามเวลาบอกเห็นหกทุ่ม
เจ็ดห้าสองหก
หุ่มตุ้มกันน้องที่สิบแปดมิย่อนี่หก
ศูนย์เก้าแปด ห้าหกห้าห้าสองหกหกนะครับในนามช่องบ่อพื้นเด้อนะครับ
พ่อจะให้โชคทำดีต่อ